สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Auto Paradise ช่องที่จะพาเพื่อนๆไปพบกับรถจักรยานยนต์รุ่นใหม่ล่าสุด รีวิวแบบละเอียดฟีเจอร์โดดเด่นและราคาที่หลายคนอยากรู้สำหรับวันนี้เราจะพาไปทำความรู้จักกับสกูตเตอร์ไฮบริดสุดล้ำจากค่ายยามาฮ่าที่กำลังถูกพูดถึงอย่างมากในปีนี้ นั่นก็คือ Yamaha RayZR 125 Fi Hybrid รุ่นปี 2025 สกูตเตอร์ที่ผสมผสานความทันสมัย ความประหยัดและความคล่องตัวเข้าด้วยกันอย่างลงตัว Yamaha RayZR 125 Fi Hybrid ปี 2025 ถือว่าเป็นการพัฒนาต่อยอดจากรุ่นก่อนที่ได้รับความนิยมสูงในหลายประเทศ โดยเฉพาะกลุ่มผู้ใช้ที่ต้องการรถสกูตเตอร์สำหรับการเดินทางในชีวิตประจำวัน ที่มีทั้งดีไซน์สปอร์ตน้ำหนักเบา และเทคโนโลยีประหยัดพลังงานไฮไลท์สำคัญของรุ่นนี้คือระบบไฮบริดที่ Yamaha พัฒนาให้ตอบโจทย์ทั้งด้านสมรรถนะและความคุ้มค่าในการใช้งาน เครื่องยนต์ของ RayZR 125 Fi Hybrid เป็นขนาด 125 cc 4 จังหวะสูบเดี่ยวระบายความร้อนด้วยอากาศทำงานร่วมกับระบบหัวฉีด FI ที่ทันสมัยให้กำลังขับเคลื่อนที่นุ่มนวลแต่เร้าใจในเวลาเดียวกัน ที่สำคัญยังมาพร้อมระบบไฮบริดที่ช่วยเสริมแรงบิดตอนออกตัวทำให้การเร่งแซงหรือการขับขี่ในเมืองที่ต้องหยุดบ่อยๆทำได้ดีกว่าเดิมอีกทั้งยังช่วยประหยัดน้ำมันได้มากขึ้น เหมาะสำหรับคนที่ต้องการรถใช้งานทุกวันโดยไม่ต้องกังวลเรื่องค่าน้ำมัน จุดเด่นอีกอย่างคือโหมดขับขี่ที่สามารถเลือกได้ระหว่างโหมดปกติและโหมดไฮบริด โดยโหมดไฮบริดจะดึงพลังงานจากแบตเตอรี่เสริมมาใช้ช่วยเครื่องยนต์ในช่วงออกตัวหรือช่วงที่ต้องการแรงบิดทำให้รู้สึกถึงพลังที่มากขึ้นทันที ระบบนี้ไม่เพียงช่วยให้ขี่สนุก แต่ยังเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมเพราะลดการปล่อยคาร์บอนอีกด้วย ดีไซน์ของ Yamaha RayZR 125 Fi Hybrid ปี 2025 ยังคงความสปอร์ตและโฉบเฉี่ยวเหมือนเดิม แต่ปรับรายละเอียดให้ทันสมัยมากขึ้น ชุดไฟหน้ามาในสไตล์ LED ที่คมชัดและดูดุดันฝากระโปรงด้านหน้าได้รับการออกแบบใหม่ให้ดูเพรียวและมีมิติ ส่วนไฟท้ายและไฟเลี้ยวเป็น LED ทั้งหมดเสริมภาพลักษณ์ให้รถดูทันสมัยและโดดเด่นยิ่งขึ้น ในด้านโครงสร้างและน้ำหนัก RayZR 125 Fi Hybrid ถือว่าเป็นจุดขายหลักเพราะมีน้ำหนักเพียงประมาณ 99 กิโลกรัมเท่านั้นทำให้ควบคุมง่ายคล่องตัวสูงเหมาะกับการใช้งานในเมืองที่มีการจราจรหนาแน่น หรือถนนแคบๆที่ต้องการการเลี้ยวและการเปลี่ยนเลนที่รวดเร็ว ระบบช่วงล่างและการขับขี่ก็ไม่น้อยหน้า ด้านหน้าใช้โช้คอัพเทเลสโคปิกส่วนด้านหลังเป็นโช้คเดี่ยวทำงานร่วมกับล้อขนาด 12 นิ้วยางหน้าขนาดเศษ 90 ส่วน 90 และยางหลังขนาดเศษ 110 ส่วน 90 ช่วยให้การเกาะถนนและความมั่นคงในการขับขี่ทำได้ดี ระบบเบรกด้านหน้าเป็นดิสเบรก ส่วนด้านหลังเป็นดรัมเบรกที่ให้การหยุดรถมั่นใจและเหมาะสมกับการใช้งานประจำวัน แผงหน้าปัดของรุ่นนี้เป็นดิจิทัลเต็มรูปแบบ แสดงผลชัดเจนทั้งความเร็วระดับน้ำมันไฟบอกสถานะรวมถึงไฟเตือนการทำงานของระบบไฮบริด เพิ่มความสะดวกสบายให้ผู้ขับขี่ อีกทั้งยังมีช่องชาร์จ USB มาให้สำหรับคนที่ต้องการชาร์จสมาร์ทโฟนหรืออุปกรณ์อื่นๆ ขณะเดินทาง ในส่วนของเบาะนั่งออกแบบให้กว้างและนั่งสบาย ความสูงเบาะอยู่ที่ประมาณ 785 มิลลิเมตร ซึ่งถือว่าไม่สูงจนเกินไปสำหรับผู้ขี่ในเอเชีย ใต้เบาะมีพื้นที่เก็บของที่สามารถใส่หมวกกันน็อกแบบครึ่งใบหรือของใช้ประจำวันได้ ทำให้ตอบโจทย์คนที่ต้องใช้รถทั้งในชีวิตประจำวันและการเดินทางระยะไกลๆ Yamaha RayZR 125 Fi Hybrid ปี 2025 มาพร้อมกับสีสันที่หลากหลายเช่นสีดำด้านสีฟ้าเมทัลลิก และสีเขียวสปอร์ตซึ่งช่วยให้ผู้ขับขี่สามารถเลือกโทนสีที่ตรงกับสไตล์และบุคลิกของตัวเองได้ สำหรับราคาที่เปิดตัว Yamaha RayZR 125 Fi Hybrid ปี 2025 อยู่ที่ประมาณ 1 05 000 รูปีในอินเดียหรือคิดเป็นเงินไทยราวๆ 43,000 บาท โดยราคานี้อาจแตกต่างไปตามแต่ละประเทศขึ้นอยู่กับภาษีและค่าขนส่ง แต่โดยรวมถือว่าเป็นราคาที่เข้าถึงได้ง่ายมากเมื่อเทียบกับฟีเจอร์ที่จัดมาให้ครบขนาดนี้ ไม่ว่าจะเป็นระบบไฮบริดเทคโนโลยีทันสมัยดีไซน์สปอร์ตและความประหยัดน้ำมัน หากเพื่อนๆกำลังมองหาสกูตเตอร์ที่ทั้งสวย สปอร์ตขับสนุกและช่วยประหยัดค่าใช้จ่ายในระยะยาว Yamaha RayZR 125 Fi Hybrid รุ่นปี 2025 ก็นับว่าเป็นหนึ่งในตัวเลือกที่ไม่ควรมองข้ามเลยทีเดียว และทั้งหมดนี้ก็คือรายละเอียดของ Yamaha RayZR 125 Fi Hybrid ปี 2025 ที่เรานำมาฝากกันวันนี้ หากเพื่อนๆชอบการรีวิวแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์และกดติดตามช่อง Auto Paradise เพื่อจะได้ไม่พลาดข้อมูลรถจักรยานยนต์รุ่นใหม่ๆจากทั่วโลก ขอบคุณที่รับชมแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ